สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Power เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนเนี่ย ไปจับม้าน้ำแข็งเนาะเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ ซึ่งอยู่บนภูเขาหิมะเลยนะครับ บนสุดของเขาหิมะเลยนะครับ ก็เป็นบอสนะครับเวล50กันเลยนะครับทุกคน ส่วนพาวที่เราจะเอาไปนะครับ ทุกคนก็มี โซอี้นะครับเป็น ธาตุสายฟ้านะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ผมจะเอาลงก็คือเจ็ตดากอนนะครับ ส่วน2ตัวนี้ผมอาจจะไม่เอาลงนะ เพราะว่าเบซามุสเนี่ยมันเป็นธาตุไฟนะ มันจะแพ้นะครับ แพ้ทางกันอยู่ ส่วนเจ้าม้าน้ำแข็งก็เป็นธาตุเดียวกันไง เป็นตัวนี้แหละที่ผมจะไปจับนะครับทุกคน ก็2ตัวที่ผมจะใช้ลงสนามรบก็คือ2ตัวนี้นะครับส่วน2ตัวนี้ก็บางทีก็อาจจะสลับนะ ถ้าเกิดเลือดมันเหลือน้อยนะครับ ส่วนปืนหรืออาวุธที่เราจะเอาไปนะครับ ก็มี นี่เลยนะ เครื่องยิงจรวดนะครับ หลักๆเลยต้องใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็อันที่2ก็คือปืนลูกซองนะครับ เพราะปืนลูกซองมันยิง damage เป็น วงกระจายไง damage มันค่อนข้างที่จะกระจาย มันจะถูก damage ดีที่สุดละนะ ผมว่าน่าจะประมาณนี้ แล้วก็ บอลที่เราจะเอาไปจับนะครับ เป็นบอลตัวนี้เลยนะ ก็ตอนนี้ก็มืดแล้ว เดี๋ยวเราเช้าเดี๋ยวเราไปเนาะเดี๋ยวเราไปนอนก่อนนะครับ ส่วนไอ้ม้าธาตุน้ำแข็งนี่ค่อนข้างที่จะจับยากนะ อาจจะต้องใช้เวลา สักพักใหญ่ๆเลยล่ะ ที่ผมไปจับมา เพราะว่าตอนนี้ผมจับได้แค่2ตัวนะ ก็คือมีตายบ้างนะครับ ก็ผมก็อาจจะมีบั๊กด้วยนะนิดๆหน่อยๆผมก็อาจจะทำบั๊กนิดๆหน่อยๆด้วยนะครับโอ้ไฟลุกนะครับ ทุกคน ลงน้ำกันลงน้ำกัน เพราะว่าเดี๋ยวเกาะแตกนะครับ ทุกคน ลงน้ำโอ้เดี๋ยวก่อน ไม่ดับนะครับโอ้โหดับละโอเคโห ดูหลอดเกาะนี่ครับโอ้โหไปประมาณ1ใน3ส่วนเลยนะครับ ทุกคน จะบอกว่า1ใน3เหรอไม่ใช่หรอกเนี่ย2ใน5มากกว่านี่ใช่ป่ะ น่าจะเป็น2ใน5นะครับ ไปเดี๋ยวเราว้าไปจุดใกล้ๆที่สุดนะครับ ไปกันเลยตรงนั้นค่อนข้างที่จะ เลื่อนช้าอยู่ตรงเนี้ย ผมว่าตรงเนี้ยน่าจะใกล้สุดเนาะ ใกล้ๆกับคิงปาก้าเนี่ยแหละนะ ฮะ โอเค เราเอาเจ็ตดราก้อนออกมาขี่นะครับทุกคน ไป ยาวๆนะครับทุกคนตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนถ้าใครจะมาแมปหิมะนะ แนะนำให้คราฟชุดเกราะตรงนี้นะ ทนหนาวนะครับแล้วก็ ใส่ ไอตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งนะสังเกตได้ว่าถ้าเราถอดออกไปอ่ะ ถ้ามันหนาวจัดๆอ่ะนะครับทุกคนมันจะหนาวเลยนะมันจะไม่อยู่นะครับ เราควรใส่ไว้หนึ่งอันเนาะ นะอันนี้คือแนะนำเลยนะครับทุกคน ส่วนม้าธาตุน้ำแข็งอยู่ตรงนี้แหละนะครับทุกคนไม่รู้เกิดหรือยัง น่าจะเกิดแล้วมั้งเพราะว่าข้ามคืนละ อ่ะนั่นไง ยิง missile ไปก่อนก็แล้วกันนะครับยิง missile ไปก่อน แล้วก็ตามด้วยลูกไฟ ไม่ใช่ลูกไฟดิ ดาวหางนะครับแล้วก็ stun มันอีกทีนึง แล้วก็ลูกไฟลูกไฟไป แล้วก็เรายิงเลยเดี๋ยวให้มันรีนะครับทุกคน หลังจากที่มันรีแล้วเราลงเลย แล้วก็ให้เจดากอนเนี่ย ปล่อยพลังอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาโซอี้นะครับ เกสโบสนะฮะ เอาให้มันมาใช้ ตอนนี้คือมันจะโจมตีเราอย่างเดียวดาวหางไปละนะครับทุกคน โอ้เราถึงจะสตันเลยนะครับทุกคน อ่ะรู้สึกว่า skill หมดแล้วใช่ป่ะ โซอี้ไปจัดการโอ้โจมตีละเอาแล้วเห็นแล้วป่ะ สังเกตได้ว่า ธาตุน้ำหรือธาตุน้ำแข็งเนี่ยมันจะแพ้สายฟ้านะ แต่ก็ damage มันไม่ค่อยแรงอ่ะ อันนี้คือผม up แล้วนะผม up ละเพราะว่าโซอี้นี่ผม up พลังโจมตีมาแล้วนะ ปกติมันนี่มีอยู่แค่ เนี่ยหลัก10 20แค่นั้นเองแล้วก็ไอ้นี่เราช่วยยิงได้นะ เราช่วยมันยิงได้ช่วยยิง stun น่ะมันจะ ทำให้เราเนี่ย ป้องกันในมอนเราได้ด้วยนะยิงเข้าไป สนับสนุนก็แล้วกันเนี่ยเรายิงไปได้เราสนับสนุนของ ตัวพาวเราได้ด้วยนะ เนี่ยแต่ว่าไอเนี่ยมันจะตีเราไงเห็นปะล่ะ โซอีก็มันจะเดินช้าไงเรื่องของเรื่องเดินช้าจัด เรากดล่อมันมาตรงนี้นี่ไงเห็นปะล่ะชิวเรา เกือบแตกนะครับทุกคนโอ้กระตุกจัดเดี๋ยวก่อน ทำไมกระสุนเราไม่มาเดี๋ยวก่อน บั๊กนะครับเกิดอาการบั๊กแน่นอนตอนนี้ นั่นไงผมว่าละบั๊กแน่นอน ว่ะทำไมมันกระตุกจัดอย่างเงี้ยทุกคนเกือบตายเห็นปะล่ะ ยิงไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยว ตายเดี๋ยวตายไม่เอาไม่เอา พักฟื้นก่อนโอ้โห เห็นแล้วป่ะมันกระตุกนะทุกคนเห็นปะล่ะอันนี้เห็นเหมือนผมป่ะ เพราะว่าตัวนี้มันจะตีเราโดยตรงอ่ะมันจะไม่ตีพวก monster เรานะ เพราะว่าถ้าเราตัวเราตายอ่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนพูดจนจะตายแล้ว จะตายแล้วโซอี้เดี๋ยวมาใกล้ๆก่อน เราต้องหนีมาที่โล่งๆก่อนเพราะว่ามันปีนไงพวกเนี้ย มา เจดากอนเหรอ เจดากอนโอ้เจดากอนยังไม่พร้อมยิงเลยกัน เจดากอนยังไม่พร้อมยิงนะครับทุกคน อ๋อมันติดบั๊กใช่ไหมอ๋อติดบั๊กอย่างนี้ เดี๋ยวโอ้โหตายแน่โอ้ตาย เออตายเป็นไงล่ะ โหบั๊กนะครับทุกคน คือมันจะมีการ frame rate ตกอ่ะแล้วทำให้เราเนี่ยเสียจังหวะนะครับทุกคน เดี๋ยวต้องกลับมาสู้ใหม่แต่ก็อย่างที่บอกแหละ มันอากาศหนาว นะครับ มันอากาศหนาวนี่ยากเลยนะครับต้องรีบไปรีบมา นี่แหละ เกิดอาการบั๊กมันเป็นอย่างนี้แหละ มันไม่ได้บั๊กนะคือมันกระตุกอ่ะนะมันเกมมันกระตุก เดี๋ยวเราว้าไปที่ใกล้ต้องไปเก็บของนะครับต้องไปกู้ของมาก่อน ศึกแรกเราก็แพ้แล้วนะ แล้วก็ตอนนี้เราหนาวด้วยดีเราต้องรีบไปเอาของของเรานะ ไม่งั้นเราจะหนาวตายรอบสอง ทันอยู่แต่ถ้าเรามีนกอย่างอื่นไม่ว่าหรอกตายแน่นะ แต่ถ้ามีเจดากอนมันบินไวไง มันบินไวแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องใช้บั๊กดีกว่าเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแหลกไงปกติแล้วมันแหลกมาก มันแหลกจัดเนาะ พอมันแหลกจัดนี่มันเล่นยากนะครับทุกคนเล่นยากจัดเลยแหละ มันกระตุกไงกระตุก แล้วทำให้เราเนี่ยเสียจังหวะนะ เราก็อาจจะต้องใช้ชั้นเชิงในการสู้กับมันหน่อย ดูสิมันเลือดมันรีมาเลยนะทุกคนว่ะ มันโกงนะเนี่ยมันโกงนะเนี่ยเดี๋ยวเราโกงกับมันบ้างก็แล้วกันโอเค เดี๋ยวเราบินขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ ยิงอันนี้ไปก่อน missile เข้าไป โดนบ้างไหมเนี่ยโดนโดน โดนดิ ให้มันมาให้มันมา ให้มันมา โอเค มันมาแล้วใช่นี่เลยเราขึ้นตรงนี้เลยตรงนี้ก็ยิงได้นะทุกคนยิงได้ แต่ว่ามันจะติดบั๊กหรือเปล่านี่ไงเห็นปะล่ะ มันฉลาดไอเนี่ยมันฉลาดแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวมันโดนนะทุกคนบอกเลยโดน โดนโดนวะเนี่ยไม่โดน ไม่โดนโหมันฉลาด มันรู้นะมันรู้ว่าเราเนี่ยยิงจากข้างบนได้ไง มันก็เลยฉลาดเหลือล้ำเลย แต่ถ้าเราลงไปนี่มันล่อเราแล้วแหละโดนนะครับทุกคนโดนมาดิ โดนอย่างนี้ก็มามา นี่แหละเราจะตีมันอยู่ข้างบนนี่แหละได้นิดนึงนะได้นิดนึงได้นิดนึงก็ดีมาล่อมันมาติดบั๊กตรงนี้ ตรงนี้แหละจังหวะเจ๋งเม่งนะ แล้วเราก็เอา โซอี้จัดการมัน ยิงไปก่อนนี่ไงโซอี้ก็จะตีฟรีใช่ป่ะ นี่ไงโซอี้ตีฟรีแล้วนะครับ เรายืนอยู่ตรงนี้ก็ได้นะไม่เป็นไร ค่อยๆตอดมันไปก็ได้อันนี้ก็ เป็น แผนหนึ่งนะที่ สามารถจับไอ้ตัวเนี้ยได้แบบง่ายๆนะไม่ต้องเปลืองเนื้อเปลืองตัวไม่ต้องเสีย แล้วก็ให้โซอี้นี่แหละช็อตไปเรื่อยๆ แต่ก็ถ้ายิงได้ก็ช่วยยิงได้นะยิงได้ช่วยยิงมันได้ เพราะว่ามันจะทำให้เนี่ยเลือดลดไว เดี๋ยวก่อน แล้วก็เราเตรียมบอลเลยนะบอลด้วย เรายิงก่อน stun ไปได้นะ stun ช่วยได้ไม่เป็นไร นี่ stun ไปช่วยได้อยู่ นี่แต่ว่ามันจะเนี่ยดิเห็นไหมล่ะ มันจะยิงยากนิดนึงทุกคนเนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันจะโดนอยู่แต่ว่ามันจะโดนนิดนึงนะมันไม่นี่หรอก แต่ไม่เป็นไรโดนช็อตอยู่ไม่เป็นไรโดนช็อตอยู่ให้มันยิงดาวหางเรื่อยๆเราสลับกับไอ้นี่ก็ได้นะเบซามุตให้เบซามุตจัดการหน่อยธาตุไฟนี่ก็ พอใช้ได้นะครับ แป๊บๆก็ ตีไปแล้วนะครับทุกคนประมาณ 2,000 3,000 เดี๋ยวเอาม้า ไปตีหน่อย เอาม้าไปตีหน่อยนะครับ ดูนี่ว่า ได้อยู่นี่ไง เนี่ยอย่างนี้ก็สบายนะครับไม่เป็นไร แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนไอ้นี่เลยนะ โอเค skill น่าจะใช้หมดแล้วใช่ป่ะ โซอี้ไปจัดการ โซอี้ skill มาพอดีนะครับทุกคน นี่ไง โจมตีได้อยู่ทีละนิดทีละนิดได้อยู่นะไม่เป็นไร แล้วค่อยตอดไปเรื่อยๆนะครับทุกคน มันจะเหลือเยอะเกิน ยิงช่วยยิงช่วยยิง เนี่ยได้อยู่ เพราะว่าโซอี้มันเป็นธาตุสายฟ้าไงมันจะชนะทาง เดี๋ยวเราช่วยยิงเลยตรงเนี้ย ให้มันสู้กันอยู่ตรงนั้นแหละอ่ะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้เลือดอยู่เท่าไหร่ไม่รู้นะไม่เห็น มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ มาทำไม จะปีนขึ้นมาใช่เปล่า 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 แน่นอนจะปีนขึ้นมาชัวร์ อย่างเงี้ยจะปีนขึ้นมาชัวร์นั่นไงมาแล้ว มาแล้วก็ลงล่างสิครับใครจะไปอยู่ให้ปีนขึ้นมาได้ล่ะ ยิงเข้าไปอัดเข้าไป นี่หลบได้หลบนะครับหลบได้หลบ เดี๋ยว ดันไว้ก่อนตันไว้ก่อน เอ้ยยิงหรอ เอาสิเอาละคราวนี้เลือดอยู่ที่ประมาณ 7,000 เดี๋ยวเราอาจจะบูบ้างเดี๋ยวคนชมเขาบอกว่าเอ้ยมันบั๊กเกินไปหรือเปล่า ต้องเล่นบั๊กหน่อยแหละทุกคนตอนนี้คือต้องเล่นบั๊กหน่อย เพราะว่า ไม่งั้นน่ะเราจะชนะยากเราต้องเล่นบั๊กกันนิดนึงเพราะเลือดมันเยอะ ไอตัวนี้เลือดอยู่ที่ 14,000 กันเลยนะเนี่ยโหดอยู่ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็อ่ะเจดากอนไปเดี๋ยวปล่อยพลังดาวหางหน่อย ได้ไหมอ่ะ หรือว่า skill ยังไม่มาเหรอ เฮ้ย skill ต้องมาแล้วสิ อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน โอ้ยไม่ได้อ่ะดูดิ ดูเอ้ยไม่ได้ละ ไม่ได้ละไม่ได้ละ รู้สึกว่า skill มันค่อนข้างที่จะโหลดช้านะ อัดไปก่อนอย่าให้มันเข้าใกล้ตัวเรา เราต้องบินห่างๆไว้ แล้วก็มันมาก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันมาก็ อัดมันด้วย ลูกปืนจรวด แล้วก็อ่ะ ไปเจดากอนเจดากอนจัดการออกโรงอ๋อโดน เจดากอนโดนแช่นะครับทุกคนตอนนี้ ปล่อยพลังเพลิงนั่นไงโดนดิโดนไปดิ พลังเพลิงไปแล้วนะครับทุกคนดาวหางไปด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งอ่ะ อีกอันล่ะ อีกอันทำไมไม่ใช้อ่ะ เจดากอนอย่างโง่อย่างนี้เอาแล้วเอาแล้ว เอาอะไรอะไรจะเล่นเราอย่างเดียวเหรอจะเล่นเราอย่างเดียวเหรอ นาทีนี้ก็ มาดีมาดี เอ้ยไม่มีตายรอบสองหรอก แต่บอกตรงนะถ้าสู้กับตัวนี้ค่อนข้างที่จะแบบ โคตรเบื่อเพราะว่ามันปีนไงมันปีนจัดตรงเนี้ย เอ้ยอัดไปดิ ตัวเนี้ยธาตุน้ำแข็งมันแพ้สายฟ้าไงอย่างที่ผมบอกอะ เราอาจจะต้องเอาโซอี้มากันไว้เนี่ยแล้วก็อัดช่วยมันไปตอนนี้คือเราพยายามอยู่ที่โล่งๆนะเราจะได้บินหลบได้ด้วย ที่เหลือก็ให้โซอี้หรือเกนโบสเนี่ยจัดการ เราก็ยิงห่างๆไป อย่างที่บอกแหละว่าม้าตัวเนี้ย มันเลือดเยอะไง โซอี้มันก็อาจจะแบบ ทำอะไรมากไม่ได้นะครับทุกคน แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันก็เล่นแต่เรานะบอกเลยมันเล่นแต่เรา เนี่ยมันเล่นแต่เรานะบอกเลยมันเล่นแต่เราเราก็ ควรบินไปหาเจ้าโซอี้หรือแกนโบสของเรานะครับ เนี่ยเห็นไหมล่ะ แล้วก็ เดี๋ยวพ่นใส่อย่างเดียวเลยเหรอ แน่คนเดียวไง แน่คนเดียวไง เอาดิ เดี๋ยวเอาจาร์กอนจัดการเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โห แตกนะครับชิวแตกเป็นไงล่ะ พลังนี่แหละตัวนี้แรงแรงอยู่ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะโดนอะไรเนี่ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ปล่อย skill ดิโอ้โหเจดากอนอะไรเนี่ย เอาแล้วนี่ไงพลังดาวหางเนี่ย มา ต่อด้วยการบดแล้วก็เดี๋ยวก่อน โอ้ skill โคตรยากเลยทุกคน โอ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้นี่ก็เดี๋ยวยิงเข้าไปก่อน ดีนะมันช็อตก่อนน่ะโซอี้มันดีอย่างนี้นี่เองมันเป็นพลังสายฟ้าแล้วมันช็อตให้ stun ไงปกติแล้วอ่ะ นะครับตอนนี้เลือดอยู่ที่ 2,000 นะครับ2,000 กับ 3,000 เดี๋ยวเราเหลือประมาณสัก หลักร้อยนะครับแล้วเราจะเก็บแล้วก็ เราจะจับด้วยนะเราจะจับด้วยนะครับ บอสตัวนี้เราต้องจับนะครับทุกคน อะไร แม่สู้คนเดียวเป็นไง ตอนนี้มันจะเล่นเราอย่างเดียวละ เราต้องเอามันด้วย โซอี้ต้านไว้ก่อนคือปกติแล้วโซอี้มันไม่ทนนะ แต่ว่ามันเป็นธาตุสายฟ้าไงตัวนี้มันก็เลยแพ้ทาง สังเกตได้ว่ามันตีโซอี้ไม่เข้านะ เอ้ยต้องบินนะครับทุกคนเอ้ยเอาคนเดียวเป็นไง เอาสิเอาคนเดียวเป็นไง คนมาก็หลบสิครับแล้วก็อัดเข้าไปดีครับเดี๋ยวก่อน เกือบแล้วเกือบละเกือบโดนแช่แข็งละ โซอี้สวยลูกพ่ออัดเข้าไปตอนนี้หลักพัน อยู่ที่ประมาณ 1,600 นะครับเลือดอยู่ที่ 1,600 เราต้องช่วยยิงด้วยสตันไปได้สตันไปก่อนไม่งั้นโซอี้น่าจะเจ็บหนัก เราก็จะเจ็บด้วยนะถ้าเกิดโซอี้เจ็บหนักเนี่ย คือเจดากอนผมไม่เอามาละเพราะว่าเลือดมันอยู่ที่ประมาณแค่ 1,200 หลบได้หลบนะครับแล้วก็อัดเข้าไป แล้วก็เก็บมาโซอี้อะมากันหน้าหน่อย อย่างนี้นะครับทุกคนเล่นกันน่ะ เราต้องเล่นกันอย่างนี้นะครับเราเก็บบอลมาแล้วก็โซอี้มาดักหน้านะครับมันบางทีโซอี้มันช้าไง โอ๊ยไม่โดนนะครับนี่ยิงไปวิดไปไหนไม่รู้นะครับทุกคนยิงไปไหนไม่รู้ เอาเดี๋ยวก่อน อัดเข้าไป ตอนนี้เลือดอยู่ที่900นะครับ ประมาณ500เดี๋ยวผมจะเก็บโซอี้ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะจับด้วยบอลเลยนะ ง่ายๆง่ายๆเราไม่ให้ตายรอบสองหรอก มาครั้งนี้เราเล่นบั๊กนิดหน่อยแต่ก็ลงมาบู๊ซะเยอะเชียวเนาะ เดี๋ยวก่อน อันนี้มันจะใช้ธาตุน้ำแข็งในการซัดนะเดี๋ยวก่อนเก็บเลยนะครับแล้วก็มา เอ้ยเก็บมาดิได้เปล่า ได้หรือเปล่า ได้เปล่า ได้เปล่า อยากได้ลูกซองลูกซองอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยลูกซอง เออมาดิ เอ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ยเก็บมานะครับทุกคน เอาละโอ้ยไม่ได้นะครับทุกคนเลือดอยู่ที่300ต้องเก็บละไม่งั้นเดี๋ยวตาย อาจจะเอาลูกซองอัดหน้าไปหน่อยนึงนะครับทุกคน ถ้าไม่ได้คือลูกซองอัดหน้าอีกรอบจับ เอ้ยแล้วก็จับเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห ดื้อนะครับดื้อจัดเนาะหมาตัวนี้ดื้อจัด เอาละครับได้เรียบร้อยตอนนี้ได้ไป3ตัวนะครับทุกคน เหนื่อยใช้ได้เนาะ เราได้มาได้เพชรเนาะแล้วก็ได้อะไรไม่รู้ เป็นอวัยวะน้ำแข็งเนาะแล้วก็ อวัยวะหัวใจล้ำค่านะครับ ก็ผมลืมบอกไปว่าผมได้ลง mod เป็น mod ภาษาไทยเนาะมันก็ ทำให้เราเนี่ยอ่านค่าอะไรได้มากขึ้นเนาะบางที เป็นภาษาอังกฤษ มันไม่ค่อยแข็งแกร่งเนาะก็คือ ใช้เป็นภาษาไทยน่าจะง่ายกว่ารู้สึกว่ามันจะมีกล่อง drop อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับทุกคน มันอาจจะได้ของดี เพราะว่ารู้สึกตัวนี้มันจะให้ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เหมือนพิมพ์เขียวอะในการคับของอะหรือมีหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าไม่มีหรือว่ายังไม่เกิด เดี๋ยวขอบินดูก่อนนะครับทุกคน ไม่มี โอเค ไม่มีแต่ตอนนี้คือ status ของม้าตัวนี้นะ คือเราอาจจะต้องกลับไปดูที่บ้านนะว่า status ที่เราจับมาเนี่ยมันดีขนาดไหนเนาะ นั่นแหละเดี๋ยวเราค่อยกลับไปดูที่ Palbox ของเรานะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีกล่องจริงเหรอ คือประเด็นคือผมอยากได้ปริ้นนะดูปริ้นอะ บูปริ้นแบบมันจะมีขอบทองตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะได้ เกาะหมวกนะน่าจะเป็นเกาะหมวกหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ตัวนี้ก็ต้องเก็บเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยต้องเก็บนะ ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้พวกกล่องนี้ก็เก็บไป นะมันมีของดีก็เก็บไป โอเคเดี๋ยวเรากลับไปทางบ้านนะครับทุกคนกลับไปที่บ้านแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดู status ของตัวเมื่อกี้นะว่าเราจับมาเนี่ย มันคุ้มค่ากับการเสียชีวิต1ครั้งของเราหรือเปล่านะ แต่ขอเก็บของมาด้วยนะครับ อยู่ข้างล่างแหละ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยผมจะพยายามจะจับอยู่ไม่เป็นไรเนาะก็คือพยายามจะจับเอา จะจับอยู่แล้วแหละไม่ต้องกลัว แล้วก็ได้ไข่มานะได้ไข่มา ได้ไข่มาค่อนข้างเป็นไข่ใบใหญ่ด้วยแหละ โอเค ถ้าเมื่อกี้ถ้ามันไม่กระตุกผมก็อาจจะแบบน่าจะสู้ได้นะหลบได้ไง แต่อันนี้คือมันกระตุกไง นั่นมีกล่องก็เก็บกล่องไปด้วยนะครับทุกคนมันมีของดีก็ต้องเก็บด้วย เนี่ยมันมีพวกวิญญาณพาวพวกเนี้ยเราเอาไว้อัพตัวพาวของเราให้เก่งขึ้นได้นะ ก็มีก็เอาไปใช้ได้เนี่ย วิญญาณพาวขนาดใหญ่เนี่ย นะครับ ก็เอาไปอัพพวก status ต่างๆนะก็คือ เนี่ยผมอัพละนะมีการโจมตีมีป้องกันนะแล้วก็มีเลือดพวกเนี้ย อัพตันละนะครับ ก็มีก็เก็บไปนะครับทุกคนไม่เป็นไรหรอกเก็บไป มันได้ใช้อยู่ แมนมอสผมว่าผมจะไม่จับผมจะปั้นแค่ ตัวที่มันอันนี้นะครับทุกคนเนาะ ตัวที่ผมใช้ประจำก็แล้วกันเนาะตรงนั้นมีกล่องปะ ตาดีด้วยนะเราอ่ะนี่ไง มีกล่องซะด้วยอ่ะมีกระสุนก็โอเค โอเคน่าจะกลับบ้านละตอนนี้มืดค่ำละนะครับทุกคน นะ มืดค่ำ สังเกตได้ว่าเนี่ยผมใส่เสื้อกันหนาวนะ เสื้อกันหนาวก็เป็นชุดกันหนาวแล้วก็มี ชุดชั้นในกันหนาวถ้าเราเอาออกเห็นหรือเปล่า มันไม่อยู่นะมันไม่อยู่จริงเพราะว่าเห็นปะมันเอาออกมันก็ไม่อยู่นะเราใส่หนึ่งตัวมันจะหายเลยนะครับอันนี้คือป้องกันเลยนะป้องกันในระดับหนึ่งในตอนกลางคืนนะครับ แต่ถ้าตอนกลางวันเราเอาใส่แค่ ชุดเกราะเนี่ยก็น่าจะได้ละนะชุดชั้นในเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่เราใส่ไว้ก็ใส่ได้ไง นะมันก็โอเคประมาณนั้นแหละนะครับทุกคน นี่ตัวอะไรอ่ะ อ๋อโอเคตัวพาวไปเดี๋ยวเรากลับไปดู status ของตัวที่เราจับมาเมื่อกี้นะครับทุกคน กลับไปที่บ้าน ถ้า status ดีกว่า ผมจะมาปั้นนะครับทุกคน แต่ต้องขอดูก่อนนะว่าตัวนี้มันมี skill ก็คือ skill ตำนานแล้วก็ จักรพรรดิน้ำแข็งแล้วก็ดุร้ายไงผมก็เห็นมันขอบทองทั้ง3ไง ผมก็เลยอัพ status แบบโหดๆไปเลยดูดิ สังเกตได้ว่าตัวนี้เนี่ย นะเดี๋ยวให้ทุกคนดูเพราะว่าเมื่อกี้มันไม่เห็น เนี่ย status มันมีขอบทองหมดเลยไง เนี่ยสังเกตได้ว่าผมเนี่ยมีการโจมตีถึง 1,300 เลยเนาะแล้วก็ป้องกันเนาะก็คือพวก ป้องกัน damage นั่นแหละ900แล้วก็เลือดอยู่ 17,000 เลยเนาะ ตัวไหนถ้าผมใช้ผมจะมาอัพ status อย่างนี้เองเนาะส่วนตอนนี้ก็เป็นระดับตำนานเหมือนกันไง นะทุกคนก็อย่างที่บอกแหละว่า มันขอบทอง3มันหายากเนาะแล้วก็อัพการโจมตีเอยป้องกันเอยให้มันเต็มไปแล้วก็เลือดเอยอะไรอย่างนี้นะน่าจะตันแล้วมั้งตัวนี้น่าจะตันละ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้อยู่อ่ะก็เป็นโซอี้ใช่ป่ะ โซอี้รู้สึกว่าผมจะไม่ได้อัพมั้งเนี่ยใช่ไหม น่าจะยังไม่ได้อัพนะโซอี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเจ้าม้าน้ำแข็งดีกว่าว่าเราเนี่ย ได้ตัวดีมาหรือเปล่านะทุกคนถ้าได้ตัวดีผมก็จะจับปั้น หรือจะจับผสมพันธุ์ดี อ๋อตัวนี้ ไม่ได้นะครับทุกคน มันได้ขอบทองแค่2อ่ะ ระดับตำนานกับจักรพรรดิน้ำแข็งเนาะ แล้วก็ส่วนอีกอันหนึ่งนี่ ป้องกันน้ำ ตัวนี้ผมอาจจะไม่อัพนะอาจจะให้มันเนี่ย ไปผสมพันธุ์เนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามี2ตัวใช่ปะ ตัวนี้ก็ระดับตำนานเองอ่ะเห็นไหมล่ะ ตำนานกับระดับจักรพรรดิน้ำแข็งอ่ะมัน แค่2อันน่ะมันค่อนข้างที่จะหาตัวดีๆยากเนาะ อาจจะต้องจับเรื่อยๆเราอยากได้บูปินปืนนะ บูปินปืนเราจะทำเป็น บูปินทองอ่ะเราหาอยู่นะครับ เจดากอนตัวนี้ก็ระดับตำนานเลยแหละ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ใน part หน้าผมจะไปจับตัวไหนดี part หน้าเนี่ยผมว่านะทุกคนก็เดี๋ยวอาจจะต้อง ไปโซนทะเลทรายเนาะ จะไปจับพาวแบบทะเลทรายกันนะครับ เพราะว่าส่วนตัวนี้ผมก็จับไปบ้างแล้วไงนะครับแล้วก็ จนตรงนี้ก็จับหมดละนะ เนี่ย เบซามุสเนี่ยผมก็จับมาละแล้วก็เอสเทกอนเนี่ยผมก็จับมาแล้วนะเอสเทกอน แล้วก็เจ็ตดากอนเนี่ยผมก็จับมาละนะครับ ผมก็จับมาหมดแล้วไง แต่ว่าโซนทะเลทรายผมยัง ไม่ได้สำรวจเลยเห็นปะล่ะยังนี่เลยยังมืดๆอยู่เลยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคครับสำหรับ Palworld ใน part นี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ